กลับมาต่อที่ลพบุรีนะครับ ก็ตอนนี้เขาก็บอกว่าจับจริงนะครับ คนที่ลักลอบเผาทางการเกษตรนะครับ พร้อมกับขอความร่วมมือประชาชนงดเผาในช่วงหน้าแล้งเพื่อป้องกันการเกิดมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ นายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีสั่งการให้นายรัฐพลธุรพันธ์ในอำเภอเมืองลพบุรี พันจ่าเอกสมศักดิ์ธนันทา หัวหน้าฝ่ายความมั่นคงและสมาชิกอสเมือง พร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลดอนโพและตำบลโก่งธนู มีการจัดชุดลาดตระเวนออกตรวจเฝ้าระวังจุดไฟไหม้นานะครับ ซึ่งจากการลงพื้นที่พบว่ามีการเผาในพื้นที่ตำบลโก่งธนูและตำบลดอนโพ อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเป็นแปลงๆไม่ต่อเนื่องจำนวนห้าแปลงนะครับ รวมเนื้อที่ประมาณสองร้อยไร่ในการนี้ก็มีการจับกุมคนเผานาจำนวนสองรายในข้อหาฝ่าฝืนคำสั่งผู้อำนวยการจังหวัดโดยการเผาตามพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ และการกระทำใดๆอันเป็นเหตุให้เกิดกลิ่นแสงสีความร้อนฝุ่นละอองเขม่าเป็นเหตุให้เสียสุขภาพตามพรบสาธารณสุขพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ส่งพนักงานสอบสวนสภ.บ้านกลุ่มดำเนินคดีต่อไปนะครับโดยผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีมีข้อสั่งการให้แต่ละอำเภอติดตามสถานการณ์การลักลอบเผาพื้นที่ทางการเกษตรอย่างจริงจังและต่อเนื่อง หากพบว่ามีผู้ลักลอบเผาให้ทางอำเภอแจ้งความร้องทุกข์เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษ ส่วนเกษตรกรรายใดที่มีการลักลอบเผานอกจากจะถูกดำเนินคดีแล้วยังจะถูกงดเว้นให้การช่วยเหลือจากทางภาครัฐทางการเกษตรเป็นระยะเวลาสองปีนอกจากนี้กำชับให้ส่วนราชการลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้และทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนและเกษตรกรในการขอความร่วมมือห้ามเผาตามประกาศของจังหวัดกรณีเศษวัสดุทางการเกษตรโดยรณรงค์ไถกลบห้ามเผาแทนนะครับหากฝ่าฝืนจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายครับ